เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวชมความงดงามของพระบรมมหาราชวังนะครับ หรือ wat Phra kaew นั่นเองนะครับทุกคน และตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ไฮไลท์ในการถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ทุกคนเข้ามาบริเวณด้านในเขตของพระบรมมหาราชวังนะครับ เราก็จะผ่านตรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับจะเป็นทางที่เดินไปซื้อตั๋วซื้อบัตรนะครับ ทุกคนนักท่องเที่ยวก็อยู่ที่ สองร้อย บาทส่วนคนไทยเข้าฟรีนะครับจะต้องเอาบัตรประชาชนให้กับเจ้าหน้าที่เขาดูด้วยนะครับ ทุกคน และตอนนี้นะครับผมก็เดินมาเข้ามาในบริเวณพระบรมมหาราชวังแล้วนะครับ ตอนนี้มาตอนเช้านะครับ ทุกคนจะบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวคือเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคน อ่าตัวของเจดีย์หรือตัวของปราสาทต่างๆนะครับ ก็จะมีรูปลักษณ์ลวดลายต่างๆ ที่สวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่า เป็นความงดงามเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่ สวยแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน ก็มุมตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนอันนี้อยู่บริเวณ โดยรอบของพระบรมมหาราชวังนะครับผม ตรงที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับผม นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน ที่ผมก็เดินถ่ายให้กับทุกคนได้ชมนะครับ บริเวณข้างๆ หรือบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมี ตัวปราสาทต่างๆนะครับ ให้เราได้เที่ยวชมดูความงดงามความสวยงามต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกคน ก็ดูจากนักท่องเที่ยวนะครับ ก็คือเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชาวเอเชียหรือชาวยุโรปนะครับ ก็ต่างก็เข้ามาเที่ยวมาชมมาดูความงดงามของ ตัวปราสาทตัวพระบรมมหาราชวังเองนะครับ ผมซึ่ง สวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับ ตัวของผมเองก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ ได้เข้ามากราบไหว้มาสักการะนะครับ ทุกคนก็คือ ครั้งนี้ก็มาเป็นครั้งที่หลายๆรอบแล้วนะครับ ทุกคนก็คือแต่ว่ามาทุกครั้งนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออะไรเลยนะครับ ทุกคน ก็มาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น ได้โอกาสนะครับในการถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้ชมนะครับผม ตัวปราสาทนะครับ หรือตัวพระบรมมหาราชวังนะครับ ก็จะมีเป็นการเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของความเป็นไทย ซึ่งเป็นศิลปะที่สวยแล้วก็งดงามมากๆทำให้ชาวต่างชาตินะครับ คือ ชอบมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพวาดที่อยู่ ข้างๆระเบียงคดนะครับ ทุกคนซึ่ง เป็นภาพวาดที่เล่าถึงเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับ ซึ่ง แน่นอนครับว่ารามเกียรติ์มีหลายประเทศ แต่ประเทศไทยของเราสามารถสื่อออกมา อย่างสวยงามแล้วก็งดงามมากๆนะครับผม เหมือนที่บอกนะครับว่าเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่ มีเอกลักษณ์ มีความสวยงาม มีความงดงาม ที่ชาวต่างชาติยกย่องนะครับว่าประเทศไทยของเรานะครับ มีเอกลักษณ์ที่งดงามแล้วก็สวยงามนะครับผม เป็นภาพที่ ลงรักปิดทองนะครับซึ่ง มีความประณีตมีความ บรรจง ที่ดีมากๆเลยนะครับต่างชาตินะครับไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบของเราได้เลยนะครับทุกคนซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็จะอยู่บริเวณอ้อมๆของ พระราชวังนะครับทุกคนอยู่บริเวณระเบียงคดนะครับผม ก็สามารถเดินชมเดินดูเดินถ่ายรูปถ่ายคลิปได้นะครับผม ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาชมมาดูนะครับแล้วก็ได้ถ่ายทอด ความงดงามนี้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาชมนะครับผมถึงแม้จะเป็นคลิปที่ ไม่ได้สวยงามหรือเลิศเลออะไรมากมายนะครับแต่ว่าเราเต็มใจที่จะถ่ายคลิปเป็นไกด์ไลน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะครับผม ก่อนที่เราจะไปชม ไปไหว้ขอพรองค์พระแก้วนะครับพระแก้วมรกตนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปบริเวณตัวของปราสาทให้กับทุกคนได้ชมนะครับผม ซึ่งสวยงามแล้วก็งดงามจริงๆทุกคนดูชาวต่างชาตินะครับที่มาต่อแถวต่อคิวนะครับเพื่อที่จะเข้าไป ไหว้ไปขอพรองค์พระแก้วมรกตนะครับผมคือเยอะมากๆเลยนะครับ ข้างๆนี้นะครับการจัดสวนก็จะมีรูปปั้นนะครับทุกคน บางคนก็บอกว่ารูปปั้นนี้เป็นรูปปั้นเก่าแก่โบราณที่ขุดได้นะครับผม นี่นะครับบริเวณข้างๆก็คือสวยงาม และงดงามมากๆเลยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับที่มาเมืองหลวงของประเทศไทยแล้วทุกคนจะต้อง มากราบมาไหว้มาชมความงดงามของพระบรมมหาราชวังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกฟากหนึ่งนะครับผมทางออกนะครับแต่ว่าผมจะถ่ายให้ชมช่วงทางออกให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ชมก่อนนะครับแล้วก็ เราจะเข้าไปดู องค์พระแก้วมรกตซึ่งเป็นองค์พระแก้วที่สวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับในเขตพระบรมมหาราชวังคือสวยงามมากๆแล้วก็สะอาด ตามากๆเลยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มีทหารรักษาพระองค์มีต่างๆนานานะครับดูแลอย่างดีนะครับผมการจัดสวนก็คือ สวยมากๆเรียบร้อยดูดีมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมจะแพลนให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับได้ชมบริเวณโดยรอบนะครับผม ซึ่งมันสวยงามแล้วก็งดงามจริงๆนะครับทุกคน นี่นะครับตรงนี้นะครับถ้าใครจำได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ ตอนที่เขาจัดงานเนาะจัดงาน พระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม อันนี้ก็แอบพามาดูลวดลายต่างๆนะครับ บริเวณรอบๆของ ปราสาทนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปชมนะครับ ชมองค์พระแก้วมรกตด้านในนะครับ ก็คือเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปนะครับ ทุกคนแต่ว่า สามารถเข้าไปชมได้ อันนี้เราถ่ายจากด้านนอกนะครับผม นี่นะครับ ก็ขอพรให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับผม นี่นะครับ องค์พระแก้วมรกตซึ่งสวยงามมากๆ เราก็ได้แต่ถ่ายบริเวณด้านนอกนะครับ ซึ่งด้านในไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้ แต่ว่าสามารถเข้าไป กราบไหว้ขอพรได้นะครับ ทุกคน ลวดลาย กระจกต่างๆ ลายกระหนกต่างๆ ความเป็นไทยซึ่งสวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับผม เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้รับชมกันอีกนะครับผม คลิปของเราเหมือนการย้ำนะครับว่าเป็นไกด์ไลน์ของการท่องเที่ยวนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ